สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 21 มิถุนายน 2564 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ 5 ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ กับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยควันหลงจากศึกการแข่งขันชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือยูโร 2020 เมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งมีความเชื่อมโยงมาถึงทีมของเรากันก่อนเลย หลังจากเมื่อวานนี้มีเกมที่ทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ลงฟาดแข้งกับทีมชาติตุรกีก่อนจะเป็นทัพนาฬิกาที่โชว์ฟอร์มสุดยอดคว้าชัยชนะไปได้แบบไม่ยากเย็นนัก 3-1 เก็บ 3 คะแนนสำคัญทำให้ยังมีลุ้นผ่านเข้ารอบต่อไปสิ่งที่น่าสนใจก็คือผลงานของเซอร์ดานชากีรีปีกมะขามข้อเดียวของเรานั่นเอง หลังจากเจ้าตัวกดไป 2 ประตูในเกมนี้ พร้อมคว้ารางวัล Man of the Match ไปครอง นี่ถือเป็นการต่อยอดฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของเขา หลังจากเกมนัดแรกของทัวร์นาเมนต์ที่พบกับทีมชาติเวลส์ ตัวของชากีรี่เองก็ทำไป1แอสซิสต์ให้กับทางบิลเอมโบโรยิงประตูได้อีกด้วย นั่นดูจะแตกต่างกับผลงานของเขาในระดับสโมสร เพราะในฤดูกาลที่ผ่านมานั้น ชากีรี่ได้รับโอกาสจากทางเยอร์เกนคล็อปนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราให้ลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกไปเพียงแค่ 14 นัดเท่านั้น แน่นอนว่าเมื่อได้รับโอกาสลงสนามน้อยเช่นนั้น เจ้าตัวก็แทบจะไม่มีโอกาสได้ปล่อยของให้เห็นมากนัก และไม่สามารถโชว์ความต่อเนื่องรวมถึงคุณภาพของเขาแบบที่แสดงให้เห็นกับทีมชาติได้ ทั้งนี้มันเป็นที่คาดหมายกันว่าชากิลี่จะถูกขายทิ้งในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเขาได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากหลายสโมสรทั่วยุโรป โดยเฉพาะอย่างยิ่งเฟเนบาเช่และ RS โรมาอย่างไรก็ตามผลงานของเขาในทัวร์นาเมนต์ใหญ่อย่างศึกยูโรที่พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเขาสามารถเป็นคนที่ลงมาพลิกเกมได้อย่างแท้จริง ก็อาจจะทำให้คล็อปต้องหันกลับมาคิดทบทวนเรื่องอนาคตของเขาใหม่อีกครั้ง ไหนๆก็เปิดประเด็นมาเรื่องราวเกี่ยวความเป็นไปได้ของนักเตะที่อาจจะต้องเก็บข้าวของย้ายออกจากสโมสรของเราไปในช่วงซัมเมอร์นี้กันแล้ว ข่าวที่ 2 ของวันนี้ผมก็อยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูประเด็นนี้ต่อเนื่องกันไปเลย แต่คราวนี้ขยับจากผู้เล่นในแนวรุกมาดูในตำแหน่งเกมรับกันบ้าง กับทางคอสตา ซิมิคาสแบ็กซ้ายทีมชาติกรีซที่รับหน้าที่เป็น backup ให้กับแอนดรูโรเบอร์สันในทีมลิเวอร์พูลของเรานั่นเอง เขาเพิ่งย้ายจากโอลิมเปียกอสมาร่วมทีมแอนฟิลด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วด้วยสนนราคา 11.75 ล้านปอนด์แต่เจ้าตัวก็สอดแทรกขึ้นมายึดตำแหน่งในทีมไม่สำเร็จ เขาเจอทั้งอาการบาดเจ็บตามเล่นงาน การติดเชื้อไวรัสโควิด -19 และแน่นอนว่าก็ต้องแย่งตำแหน่งกับทางโรเบอร์สัน ก็ทำให้เจ้าตัวได้รับโอกาสลงสนามรวมไปเพียงแค่ 7 นัดเท่านั้นจนถึงตอนนี้ ล่าสุดทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุด ก็ได้ไปให้สัมภาษณ์กับทางแอนฟิลด์ทอล์กสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะ และเปิดประเด็นเกี่ยวกับอนาคตของซิมิคาร์ดขึ้นมา เราต้องมารอดูกันนะ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับทางคอสตา ซิมิคาร์ดมันมีความเป็นไปได้ที่เขาจะย้ายออกจากสโมสรลิเวอร์พูลนะ โรมาโนกล่าวอย่างชัดเจนในการให้สัมภาษณ์ อย่างไรก็ตามความเห็นดังกล่าวข้างต้นของทางโรมาโนนั้น ยังคงมีความขัดแย้งกับทางลิเวอร์พูลเอ็กโคอยู่ เมื่อสื่อวงในของสโมสรของเราเองกลับวิเคราะห์ในประเด็นนี้ออกมาว่า หากทีมของเราปล่อยตัวซิมิคาร์ดไปแล้ว จะให้ใครมาเป็นตัวสำรองในตำแหน่งของโรเบอร์สัน ขณะเดียวกันทางคล็อปเองก็มองว่านักเตะยังต้องใช้เวลาในการปรับตัวเข้ากับฟุตบอลอังกฤษ จึงไม่ได้ให้โอกาสลงสนามมากนัก ซึ่งเป็นกลยุทธ์แบบที่เขาเคยใช้มาแล้วตั้งกับฟาบินโยและแม้แต่ตัวโรเบอร์สันเองตอนที่ย้ายมาร่วมทีมใหม่ๆ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 3 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับแผนการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ในตำแหน่งมิดฟิลด์ของเรากันบ้างดีกว่า หลังจากที่จอร์จิโน ไวนัลดุมอำลาสโมสรไปอยู่กับทางปารีสแซงต์แชร์แมงในช่วงซัมเมอร์นี้ ก็ทำให้การควานหามิดฟิลด์ตัวใหม่เข้ามาเสริมทัพกลายมาเป็นหนึ่งในวาระสำคัญของสโมสร เมื่อเป็นเช่นนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจอะไร ที่สโมสรของเราจะตกเป็นข่าวกับนักเตะคนนั้นคนนี้มากมายเต็มไปหมด เพราะจำเป็นจะต้องเปิดกว้างสำหรับทางเลือกของทีมเอาไว้ให้มากที่สุด หนึ่งในคนที่ตกเป็นข่าวว่าได้รับความสนใจจากทีมของเราอยู่ด้วย ก็คือทางเดนิส ซากาเรีย มิดฟิลด์จากทางสิงห์หนุ่มโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคซึ่งเป็นเพื่อนร่วมทีมของทางฟลอเรียนนอยเฮาส์อีกหนึ่งนักเตะที่ทีมของเราก็หมายตาอยู่ด้วยนั่นเอง อันที่จริงแล้วชื่อของซากาเรียนั้นไม่ได้เพิ่งถูกเชื่อมโยงมาถึงทีมของเราในซัมเมอร์นี้ แต่หากความเป็นจริงแล้วเขาเคยมีข่าวพัวพันกับลิเวอร์พูลย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อซัมเมอร์ปีที่แล้วด้วย อย่างไรก็ตามล่าสุดทางบิลสำนักข่าวชื่อดังแห่งเมืองเบียร์ก็ได้ออกมารายงานข่าวแล้วว่า ทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์ตัดสินใจกาชื่อของดาวเตะวัย 24 ปีรายนี้ ทิ้งออกจากลิสต์นักเตะที่พวกเขาต้องการตัวไปแล้ว สาเหตุหลักไม่ใช่เรื่องฝีเท้าของเขาที่ทีมมองว่าสอบผ่าน หากแต่เป็นประวัติอาการบาดเจ็บของเจ้าตัว หลังเขามีปัญหาเรื้อรังที่หัวเข่าทำให้ต้องพลาดการลงสนามมากถึง 246 วันในปี 2020 เลยทีเดียว ทั้งนี้ลิเวอร์พูลไม่ต้องการจะเพิ่มนักเตะที่มีแนวโน้มว่าจะได้รับบาดเจ็บเข้ามาเพิ่มเติมในทีมอีก หลังในแผงมิดฟิลด์ของพวกเขาก็มีทั้งนาบีเกอีตาและอเล็กซ์ อ็อกซ์เลดเชมเบอร์เลนที่ผลัดกันจองลงหมออยู่แล้ว ในช่วงซัมเมอร์นี้ซากาเรียก็ไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงในทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ได้เหมือนอย่างเคย เนื่องจากต้องฟื้นฟูสภาพร่างกายของเขาจากอาการบาดเจ็บ และได้ลงสนามไปเพียง 24 นาทีในทัวร์นาเมนต์นี้ เมื่อฟังเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับการซื้อขายนักเตะประจำซัมเมอร์นี้กันไปแล้ว ข่าวที่ 4 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาเบรกอารมณ์กันสักเล็กน้อยด้วยการมาฟังบทสัมภาษณ์ที่พาดพิงมาถึงสโมสรของเราในแง่ลบหากเพื่อนๆจำกันได้ลิเวอร์พูลของเราเป็นหนึ่งใน 12 สโมสรผู้ร่วมก่อตั้งการแข่งขันยูโรเปียนซูเปอร์ลีกขึ้นมาร่วมกับอีกหลายสโมสรชั้นนำของทวีปยุโรปอย่างไรก็ตามหลังจากเจอเสียงคัดค้านจากทั่วทุกสารทิศและมีการออกมากดดันทั้งจากแฟนบอลรวมถึงองค์กรต่างๆในโลกฟุตบอลก็ทำให้ทีมของเราและอีกหลายสโมสรทยอยกันถอนตัวออกมาจากการแข่งขันในรายการดังกล่าวนั่นทำให้ในตอนนี้จาก 12 สโมสรผู้ร่วมก่อตั้งซูเปอร์ลีกมันก็เหลือเพียงแค่ 3 สโมสรเท่านั้นที่ยังไม่ยอมถอนตัวออกมาได้แก่ทางบาร์เซโลนา เรอัลมาดริด และยูเวนตุส นั่นจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ทั้ง 3 ทีมนี้จะกลายมาเป็นเป้าที่ถูกเพ่งเล็งและทางสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือยูฟ่าก็ตั้งใจจะออกบทลงโทษให้หนักแต่ก็มาเจอคำสั่งของทางศาลที่ทำให้พวกเขาต้องชะลอการลงโทษออกไปเสียก่อน อย่างไรก็ตามล่าสุดทางโจน ลาปอร์ต้าประธานสโมสรคนใหม่ของบาร์เซโลนาก็ได้ออกมาโยนขี้ให้กับทางลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าคือผู้อยู่เบื้องหลังการจัดตั้งซูเปอร์ลีกที่แท้จริงและจี้ให้ยูฟ่าออกมาจัดการทีมเหล่านี้เสียก่อน ลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือผู้ก่อตั้งซูเปอร์ลีกตัวจริงลาปอร์ต้ากล่าว ยูฟ่ามาคุกคามและใช้เหตุผลอยู่เหนืออารมณ์ในขณะที่สโมสรซึ่งถอนตัวไปแล้วก็ยังไม่ยอมจ่ายเงินค่าชดเชยกันเลย โปรเจกต์การแข่งขันซูเปอร์ลีกยังคงอยู่นะมันจะเป็นการแข่งขันที่น่าดูมากที่สุดในโลกมันจะกลายมาเป็นระบบที่พึ่งพาตัวเองได้โดยไม่มีชนชั้นที่มีสิทธิพิเศษเหนือใครและจะมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆวนกลับมาดูอีกหนึ่งเป้าหมายเรื่องการเสริมทัพของเราในตำแหน่งมิดฟิลด์กันอีกสักข่าวก่อนหน้านี้มันเคยมีรายงานข่าวออกมาแล้วว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจในตัวคริสตอฟ เบาการ์เนอร์มิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลจากทางสโมสรฮอฟเฟนไฮม์ในศึกบุนเดสลีกา ในตอนนี้เจ้าตัวกำลังไปรับใช้ทีมชาติออสเตรียทำศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือยูโร 2020 อยู่แต่ก็ไม่วายถูกนักข่าวตามไปถามจี้ถึงข่าวลือของเขาที่เชื่อมโยงมาถึงสโมสรลิเวอร์พูลดังกล่าว สุดท้ายเมื่อเลี่ยงที่จะตอบคำถามไม่ได้ก็ทำให้ดาวเตะวัย 21 ปียอมรับว่าที่จริงแล้วเขาเองก็แฮปปี้ที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับสโมสรใหญ่อย่างหงส์แดงแต่ในตอนนี้ขอโฟกัสที่การทำหน้าที่กับทีมชาติก่อน ในทัวร์นาเมนต์นี้มันไม่ได้มีเวลามากมายให้มาคิดถึงเรื่องกระแสข่าวลือที่ออกมาเหล่านั้นนะเบลการ์เนอร์กล่าว ในเส้นทางอาชีพของผมที่ผ่านมานั้น มันทำให้ผมได้เรียนรู้มาโดยตลอดว่า พวกเขามักจะเชื่อมโยงคุณเข้ากับสโมสรต่างๆ อยู่เป็นประจำอยู่แล้ว นั่นเป็นเรื่องปกติ ผมไม่อยากจะปฏิเสธว่าที่จริงแล้วผมเองก็ชื่นชอบที่จะได้ยินข่าวอะไรแบบนั้นออกมานะ แต่ในตอนนี้มันยังไม่ใช่หัวข้อสำหรับตัวผม เพราะตัวผมเองต้องการโฟกัสที่ทัวร์นาเมนต์ก่อน มันเป็นส่วนหนึ่งของงานที่เราจะต้องจัดการกับข่าวลือที่ออกมา ผมผ่านประสบการณ์ในเรื่องแบบนี้มาเยอะ มันเป็นเรื่องที่ดีที่มีข่าวแบบนี้ออกมา ดีกว่าจะไปมีข่าวในเรื่องอื่นๆ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ